นเกินหัวหัวโหลน
หัวโลนนี่ พันใหญ่
นี่ตัวนี้ที่ใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้ไข่มันงามเนาะ เล็บก็งามนะ เล็บงามหมดทั้งสองตัวเลย เล็บมันงามทั้งสองตัวไหม ตัวเดียว ตัวนี้ก็มันใหญ่แล้ว
ครับ
ได้น้ำมันออกเพราะว่ามันอยู่เพราะว่าน้ำมันออก
อืม ดูมันอ้วนเป่งขนาดนี้เนาะอืม
ง้ออยู่มุมใหญ่ใหญ่ก็ได้นี่
แม่ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้
บ่
ใส่เบิ่งมันขุ่นบ่นี่
คนละพันนะจอย
<laughs>
ตัวนั้นมันก็ซ้ำนั่นแหละตัวนี้ที่ใหญ่เลย
แม่แต่ตัวนี้ที่ใหญ่กว่าตัวนี้ที่ใหญ่กว่า
นี่มุมนี่
หมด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 ยืนหมด มันใหญ่แล้วนี่
ดึงดึงเข้ามาอีกทีละอย่ามันเหยียบกันแท้กันแท้แล้วแล้วสิพัง
หมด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 อ๋อเขาฟังเหรอเขาเขาเห็นขึ้น หาง อาจจะจังบ่ยาวคือหัวหัวตัวนั้นแต่ตัวนั้นมันตัวยาวลงเดียวเนาะ
ยาวแต่มัน
เออตัวนั้นแต่ตัวนั้นที่ยาวทำตัวนั้น
ก็เพิ่นอีมุมใหญ่ แต่ขนาดมันบ่ตัดอันนั้นเลยมันยังใหญ่
แม่ยังบ่เต็มสาวดี
อืม
ห้วยมุมมันใหญ่จ้ะ
อืม
หัวมุมเป็นเขา โอ้ก็ละห้องพอฟังอยู่เนาะ
บ่พังว่ะ
อืม ตัวนี้สงสัยจังสิมัน
บ่นั่นถ้ามันมันแพงแห้งข่อยจะพาพาพาไปเบิ่งยังยังไรตัวที่มันแพงแห้ง
อืม
มันคำว่าสมกันราคาแต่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 สองตัวเป็นตะพัง นี่นะถ้ามันมันเป็นราคาหันบ่ได้เด้
อืม
บ่ได้
อันนั้นตัวตัวต่อแล้วเหรอ
ไป
สี่หมื่น
น้องสี่หมื่นสอง น้องสี่หมื่นสองแต่แต่เขาว่าเดี๋ยว พอถ่ายรูปไปพอพ่อมลบวัน
อืม
ไปเบิ่งเขาก็มาเบิ่งเงินเบิ่งว่า
มึงเราขายหลูมันไปล่ะ
ว่าว่าบ่น้องสี่หมื่นสองครับก็มีแค่ว่าสาวทั้งสองโต้
โอ้
อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปดูก่อนพอดูก่อน สองหมื่นเอ็ดบอทต้นนี้เขาสิปล่อยสองหมื่นเอ็ด
เอ็ด ตัวเดียวเราเจอสองหมื่นเอ็ด
อืม
แต่แต่สองตัวเราเจอสี่หมื่น
อืม ตัวละสองหมื่น
แต่อีมุมนั้นใหญ่
เออเป็นอย่างนั้นที่ไงกว่าเออแต่เอาตัวสองตัวก็ได้
ว่า
เออ
ว่าเพิ่น ก็ได้ตัวนี้เลยเนาะ ตัวนี้มันเลี้ยงง่าย
นี่บ่
ว่าแบบได้ยังไง
เออ
เขารู้มากอะไร ไม่เห็นกันเนาะ
มันเลี้ยงง่าย ว่า ว่า
หนัง
เลี้ยงง่าย
หนังหนาดีนะ
ว่า มุมนั้นมันว่ามันไง
ไง
ว่ามันเลือกเจ้า เฮาบ่มักหูมัน
แม่เขาก็ประมาณกูน่ะ
แต่มันใหญ่พวกยาวมันใหญ่อีผม
ถ้าสองหมื่นพวกสองหมื่นพันเขาต่อแล้วจักหาลอยกันแล้ว
อ๋อ
อืม
ไปอยู่นำกันบ่ <laughs> มันยังย้านอยู่เนาะ
บ่ขาดทุนดอกงัวสองหมื่นนี่
เนาะ
งัวนี่ เจ้าไหนบ่ขาดทุนดอกเจ้าน้อยมันก็ออกลูกเท่านั้น
มันไข่แต่ว่าสิวางซั่นสีนมซ้ำ อันนี้นำแบบมันออกเด้อ
ดีกว่างัวพูดที่เปลือก
โอ้
<laughs>
<laughs> อาถ้าบ่ดีบ่พามาเบิ่งก็เดี๋ยวกันเอาไป
อืม
มันลูกคนหางก็ใหญ่ๆดีเนาะ บ่สิวางซั่นเนาะ แต่แต่ว่าว่า
แต่มันเตี้ยมันบ่เป็นหยังดอกเตี้ย
เดี๋ยวเขาเลี้ยงเอาลูกมันขายอย่างเดียวเนาะ
อืม งัวซื้อไปเลี้ยงมันบ่ขาดทุนดอก
อ่าค่าสองหมื่นพัน
อันนี้เขาผสมแบบ
ผสมโตแล้วว่ะ เราว่าเด้อทำเจ้าของ
อ๋อเซิงแถวนี้ที่ว่าเซิงกัน เอาพันธุ์มาเซิงนี่บ่
แมน แมนเอาโตเอาโต
อืม
โตมาผสมบ่ได้เอาตัวผสมหลอดคืองวด
ครับ